สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูเทคนิคการต่อรองเงินเดือน แล้วก็เรื่องการอัพค่าตัวของนักขายสาย top sales กันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะประเมินค่าตัวหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ตัวเราเนี่ยมีค่าตัวที่จะคุยกับที่ใหม่ ให้มันแบบมีเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นเทคนิคจากเซลล์ร้อยล้านเลยนะครับ อันดับแรกครับก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่คุณเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าค่าตัวที่ได้รับเนี่ยในตลาดเราน่าจะทำหรือว่าได้เงินเดือนที่สูงกว่านั้นถูกไหมครับ หรือว่าได้บริษัทที่ดีนะครับ ได้ความมั่นคงที่มากขึ้น หรือว่าไปอยู่ในบริษัทที่สวัสดิการเนี่ยค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แม้กระทั่งบริษัทฝรั่งบริษัทต่างชาติที่เป็นบริษัทในฝันเราด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณคงผ่านประสบการณ์งานขายนะครับ ไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะความเชี่ยวชาญในสายงานของตัวเองนะ อยู่ในวงการอะไรอยู่ในอุตสาหกรรมไหนเนี่ยจะต้องเริ่มที่จะสัมผัสได้แล้วนะครับ ว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีความกว้างขวางด้วยนะครับ ทีนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้เริ่มจากการประเมินเรื่องขีดความสามารถก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยแหละครับเราเนี่ยทำบริษัทอะไรนะครับ เราอยู่มีประสบการณ์และตำแหน่งงานของเราเนี่ยมากแค่ไหนนะครับ เช่นผมเป็น Account Manager นะครับของบริษัท ไอ ที ระดับมหาชนแห่งหนึ่งอย่างเงี้ยมีประสบการณ์ในการทำงานมามากกว่า สาม ปีขึ้นไป มีผลงานหรือว่าปิดยอดขายต่างๆได้มากมายเนี่ยก็จะถือว่าเราเนี่ยมีผู้เชี่ยวมีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับในสายงานเรื่อง ไอ ที แล้วก็อยู่ถือว่าเป็นเซลล์ในวงการ ไอ ที ที่เป็น B2B Enterprise นั่นเองนะครับ แต่ละท่านเนี่ยก็ประเมินเอานะครับว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยที่เห็นว่ามีนักขายนะครับ แทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ เช่น Engineering ไอ ที การแพทย์นะครับ การเกษตร หรือว่าเรื่องของชีวิตยารักษาโรคนะครับ เรื่องงานก่อสร้าง เรื่องงานรับเหมาโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ไปจนถึงการตลาดนะครับ กราฟิก ไอ ที เทคโนโลยีนะครับ ไอ โอ ที ต่างๆ เอ ไอ อย่างเงี้ย คือเราก็จะมองออกแล้วว่าเราจะไปในทางไหนต่อนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ควรจะนะอันดับหนึ่งเนี่ยเชื่อมโยงจากการประเมินตัวเองแล้วเนี่ย ควรจะไปในอุตสาหกรรมหรือสายงานที่เป็นวงการเดียวกันนะครับ คุณจะมีสองเส้นทางและคือคุณจะต่อรองกับที่เก่าที่คุณมองว่าดีอยู่แล้ว หรือคุณจะหาที่ใหม่นะครับ เอาเรื่องที่เก่าก่อนนะครับ ถ้าเราเนี่ยรู้จักหัวหน้าเราหรือแม้กระทั่งระดับเจ้าของบริษัทเป็นอย่างดีนะ ผมแนะนำว่าเราเนี่ยควรจะรู้ตัวประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ว่านิสัยใจคอของหัวหน้าเรานะครับ หรือว่าเจ้าของบริษัทเขาเป็นยังไง ตรงๆเลยก็คือขี้งกไหมนะครับ เป็นคนแฟร์ๆหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอาเปรียบเรา แม้กระทั่งว่าใจดีนะครับ ก็ต้องรู้นะครับว่าเจ้านายเราเป็นคนสไตล์ไหน หมายความว่าไงครับ เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองภายในนั่นเองนะครับ ต่อรองภายในก็หมายความว่าเราเนี่ยจะนะครับใช้เรื่องของผลงานณปัจจุบันนี้เองนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะคุยกับ บริษัทเดิมนะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเจ้านายเราเนี่ยต่อรองได้ แล้วก็เรามีอำนาจต่อรองนะครับ ก็คือผลงานนั่นเองนะ ตัวเลขที่ทำได้เนี่ยให้ต่อรองด้วยตัวเลขที่เราจะรับมากขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะอาสาในการรับเขตพื้นที่ปกครอง หรือว่าอำนาจเรื่องของตำแหน่งต่างๆเนี่ยให้รับนะครับอย่างเต็มใจ แล้วก็เอาตรงนี้ไปต่อรองได้เลยนะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือเราอยากจะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นวิธีที่ผมใช้ครับ แล้วก็คิดว่ามันเสี่ยงน้อยที่สุดแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน win-win ทุกฝ่ายครับ เจ้านายเราก็ win เพราะว่าเราจะทำตัวเลขให้เขามากขึ้น เราเองก็ win เพราะว่าได้อยู่บริษัทที่เรามีภาษีที่ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับตัวมาก ไม่ต้องแบบไป ออกล่าหางานใหม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการขายมันจะเหมือนกับบริษัทเดิมเราหรือเปล่า นักขายพยายามยึดเรื่องโอกาสแรกเอาไว้ก่อนนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องดีด้วยนะครับ แล้วเราก็ดูความเป็นไปได้ว่าอันดับในบริษัทเนี่ย ถ้าเราเป็นมือหนึ่งของบริษัทอะบอกเลยว่าโอกาสต่อรองที่จะได้มันสูงนะครับ แต่เนี่ยแหละมันก็คือเงื่อนไขที่เราก็ต้องดูนะ เพราะว่า บางทีเราอะอยู่ในองค์กรเราทำงานดีนะ แต่เรายังไม่ได้ถึงระดับท็อปแบบสุดๆ เพราะว่าเราต้องเสียโอกาสตรงเนี้ยให้รุ่นพี่ที่มาก่อนนะครับ อันนี้ก็ปกตินะ อย่างบริษัทใหญ่เนี่ย โอกาสที่จะได้ถือ Account ที่เป็นตัวเทพอ่ะ มันก็ต้องรอคอยคนเก่าลาออกนะ แล้วถ้าคนเก่าเขาทำดีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่ไปฟลุก หรือว่าคุณไปหาลูกค้าใหม่เจอ หรือลูกค้าที่คุณถือเนี่ยเขาซื้อแหลกลานเนี่ย คุณไม่มีทางได้เป็น top เลย อำนาจต่อรองเรามันจะน้อยถูกปะล่ะ มันก็ไม่เสมอไปครับที่จะที่จะต่อรองกับที่เดิมแล้วมันจะได้เรื่องนะครับ เวลาต่อรองเนี่ยเอาอะไรไปต่อรองกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงต้นสังกัดเก่าและใหม่ด้วยนะ อันแรกเลยก็คือผลงานที่ผ่านมาทั้งหมด รวมไปถึง connection ที่คุณมีความสัมพันธ์กับลูกค้าครับ โดยเฉพาะระดับ C level นะครับ ยิ่งคุณมีมาก ยิ่งคุณสนิทมาก ยิ่งคุณเนี่ยถึงขั้นว่าถ้าเจ้าของหรือหัวหน้าเราไม่รู้จักนะ แต่เราเป็นคนเดียวที่สามารถควบคุมลูกค้าคนนี้ได้ หรือว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คือถ้าเปลี่ยนว่าเป็นเราไปเนี่ยลูกค้ามีแนวโน้มว่าอาจจะแบบไม่ซื้อเลยก็ก็ได้นะ อันเนี้ยจะถือว่าเรามีอำนาจต่อรองสูงมากนะครับ บริษัทใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโอกาสของเซลล์นะ เพราะว่าระดับ C level บริษัทเราหรือว่าเจ้าของเนี่ยไม่มีเวลาหรอกครับ มานั่งทำความรู้จักกับเจ้าของบริษัทที่เป็นกลุ่มลูกค้าแทบทุกที่ อาจจะรู้จักระดับเจ้าของนะ แต่ถ้าเป็นระดับแบบผู้มีอำนาจหรือ manager ลงมาเนี่ยบางทีฝ่ายบริหารเขาไม่รู้นะครับ เราต้องมีไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ เป็น Database นะครับ แนะนำว่านักขายเนี่ยจะต้องเก็บข้อมูลทั้งหมดในรูปแบบนามบัตรอ่าคลาสสิกสุดๆครับ นามบัตรที่เราสะสมไว้ในสมุดเก็บนามบัตรนะครับ หรือว่าโปรแกรม CRM นะครับ ซึ่งเรา Export ตัวฐาน Database ที่เราดูได้นะครับ หรือว่าตัวไฟล์ของ Microsoft Excel นะครับ ซึ่งเราสามารถทำทั้งหมดได้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ไลน์ ไอ ดี เนี่ยอีเมลต่างๆเนี่ยเราก็จะแบบมีข้อมูลแทบจะทุกอย่างแล้วล่ะครับ ตั้งแต่รู้จักลูกค้าใครที่ไหนมีดีลอะไรบ้างนะครับ ผลงานการซื้อขายต่างๆเนี่ยก็จะถือว่ายิ่งทำได้เยอะ ก็จะมีแต้มบุญเป็นอำนาจต่อรองสูงนะครับ อันนี้เอาไปต่อรองกับที่ปัจจุบันได้เลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการหาโอกาสใหม่กันบ้างครับ แน่นอนครับว่าเป็นทางที่รวดเร็วนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่างได้ ก็คือการหางานใหม่นะสำหรับระดับเซลล์ Account Manager Senior Sales ต่างๆ ไปจนถึงระดับ Sales Manager นะครับ คือเราก็จะรู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ยอยู่ในบริษัทแล้วเรามีผลงานที่ดีนะครับ อย่างแรกนะ จะออกไปหางานใหม่ที่อื่นเนี่ยยังไงก็ต้องผลงานดีไว้ก่อนนะครับ connection อะไรต่างๆ ประเมินตัวเองให้เรียบร้อย หางานนะครับ หรือบริษัทที่อยู่ในวงการเดียวกับเรานะครับ จะดีที่สุด ก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนด้วยกันอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นบริษัท ไอ ที เหมือนเหมือนกัน บริษัทด้าน Engineering เหมือนเหมือนกันนะครับกับอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเราอยู่บริษัทไทยเนี่ย การมองบริษัทข้ามชาติที่เป็นแบบเจ้าของเทคโนโลยี หรือเป็นพวกบริษัทต่างชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะที่อยากให้ลอง เพราะว่าบริษัทระดับสไตล์อเมริกัน บริษัทยุโรป บริษัทญี่ปุ่น บริษัทจีนอย่างเงี้ย จะมีเรื่องของ budget นะครับในการจ้างเราที่สูงขึ้นนะครับกว่าราคาตลาดอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าเราก็จะต้องแข่งขันกับผู้สมัครนะครับ โดยเฉพาะบริษัทพวกชื่อดังระดับโลกเนี่ย สมมติว่าผมไปสมัคร Google ใช่ไหมแน่นอนว่าเราก็ต้องประเมินตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยเป็นเต้ย ต้องบอกว่าเป็นเต้ยไหมเลยนะครับ ในวงการไอทีหรือเปล่านะครับ เราจับแต่โปรเจกต์ระดับสูงไหมนะครับ ตัวเลขที่เราจับเนี่ยต้องเป็นตัวเลขใหญ่ด้วยนะ แล้วก็แน่นอนเรื่องวุฒิการศึกษาอะไรอีกนะ เรื่องภาษาอย่างเงี้ย คือตัวนักขายเองต้องเริ่มที่จะ up skill re skill อย่างเงี้ย มี skill เรื่อง เอ ไอ ที่ Google ใช้หรือเปล่า หรือว่าตัวของ Gemini อย่างเงี้ย เรื่อง Google Cloud เรื่องของ Product ที่จับนะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่าถ้ายิ่งเป็นบริษัทระดับโลกอ่ะ ภาษีจะดีสุดๆเลยก็คือ คุณรู้จักหรือคุ้นเคยหรือเคยขาย Product ของเจ้าของผลิตภัณฑ์พวกบริษัทระดับโลกมาก่อนอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบแล้วก็มีความคุ้นชินนะครับกับเรื่อง Product นะครับ หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรแบบสไตล์อเมริกันหรือสไตล์บริษัทญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ยิ่งญี่ปุ่นเนี่ยจะชัดมากก็คืออย่างเราอาจจะแบบเคยเป็นบริษัทไทยนะครับที่ซัพพลายเออร์เครื่องจักรเป็น Japanese Made in Japan ทั้งหมดอย่างเงี้ย เวลาเราไปสมัครบริษัทญี่ปุ่นเราก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเครื่องจักรที่เป็นแบบ Made in Japan หรือว่าสไตล์การขายหรือว่าการนำเสนอที่จะเน้นในเชิงคุณภาพอย่างเงี้ยครับ มันคือเรื่องวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองนะครับที่เราต้องมองให้มันละเอียดเลยว่า ไอตัวที่เราแบบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันต่อยอดไปถึงบริษัทเหล่านั้นได้ไหมนะครับสิ่งนี้จะเป็นตัวเสริมอีกว่าจากที่เรามี connection เยอะเคยทำดีลเจ๋งๆดีลแจ๋วๆเยอะเนี่ยเรายังคุ้นเคย product เรายังเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรอย่างเงี้ยเราสื่อสารได้เราภาษาดีเห็นไหมฮะมันจะทำให้ตัวเราอ่ะยิ่งจะได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นแล้วการแบบเรียกเงินเดือนเนี่ยมันก็จะแบบเหมาะสมเป็น candidate ที่เริ่มเข้าใกล้นะครับการเป็น shortlist อันดับต้นๆนะครับก็ต้องเตรียมเรื่องของข้อมูลทุกอย่างให้พร้อมนะครับบริษัทเนี่ยบอกเลยว่าบริษัทระดับโลกเนี่ยจ่ายเยอะแน่นอนครับแต่ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวครับการแข่งขันก็จะค่อนข้างแบบเคี่ยวมากๆนะครับก็ต้องวัดกับ candidate แล้วก็โปรไฟล์ทุกอย่างเราก็ต้องแจ๋วจริงนะครับทีนี้อย่างที่สามครับแล้วหลังจากที่เรานำเสนอตัวเองได้สัมภาษณ์เนี่ยอะไรที่เป็นแก่นจริงๆนะครับมันคือเรื่องกลยุทธ์การขายนั่นเองครับอย่างถ้าเราเรียกค่าตัวเนี่ยเท่านี้นะครับเรารับเป้ามานะครับเราจะเขาเรียก execute นะครับก็คือการปฏิบัติหรือว่าแผนการเราเนี่ยจะถูกปรับใช้บังคับใช้ให้ตัวเลขนั้นเป็นจริงได้ยังไงสมมุติว่าเราไปสมัครงานบริษัทฝรั่งใช่ไหมเขาก็จะถามเราเนี่ยว่าถ้าตัวเลขในไทยเนี่ยเขาอยากให้เรารับเป้าเท่านี้ในอุตสาหกรรมนี้ ให้คุณสร้างกลยุทธ์การขายอย่างเงี้ยครับถ้าคุณเป็นนักขายที่เก่งแล้วก็เป็น top sales หรือติดตามเซลล์ร้อยล้านตลอดคุณจะเข้าใจว่ากลยุทธ์ก็คือการทำให้ตัวเราเนี่ย วางแผนและลงมือทำและให้ตัวเลขมันเป็นจริงก็แน่นอนครับง่ายที่สุดคือการขายกับลูกค้าปัจจุบันขายกับลูกค้าประจำหรือไม้ที่สองก็คือการเอา connection ที่เรามีอยู่เนี่ยกางมาแล้วก็เข้า action ในการเข้าไปขายนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือการดูว่า account ปัจจุบันเนี่ยจะได้รับมอบหมายที่ไหนบ้างแล้วก็เราก็จะวางแผนในการขายเพิ่มนะครับหรือว่าการแบบหายอดขายใหม่นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็คือกลยุทธ์วนๆอยู่แถวนี้แหละเพียงแต่เราจะต้องมีไอ้ connection เนี่ยแหละครับ connection เก่าๆที่เราสามารถที่จะเคลมได้ว่าถ้าเกิดเรามาทำงานกับที่ใหม่เนี่ยเราสามารถปฏิบัติการได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไม้สำคัญนะของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับแม้กระทั่งการต่อรองกับที่เก่าก็ตามอย่างเช่นเราต้องการเงินเดือนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย นายเราก็จะถามแหละเพียงแต่ว่ามันจะกันเองอยู่แล้วแล้วนายเขาจะรู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็จะต้องเสนอแผนการว่าเราจะช่วยนายเรา maintain นะครับลูกค้าปัจจุบันหรือว่าเราจะขายเพิ่มลูกค้าปัจจุบันให้ได้นะครับเอาสินค้าใหม่ไปขายลูกค้าปัจจุบันหรือการหาลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยหรือการช่วยนายเราหาสินค้าใหม่ๆหา partner ใหม่ๆเพื่อขยายตลาดเนี่ยครับมันคือแผนการในหัวที่เราก็จะเป็นผู้ present นะครับไม่ว่าจะต้นสังกัดเก่าหรือใหม่นั่นเองนะครับ สรุปก็คือตัวเซลล์เนี่ยจะมีความมั่นใจได้นะครับผมทบทวนสักเล็กน้อยเนาะประเมินตัวเองนะครับ มี connection มีพอร์ตมีประสบการณ์การขายโดยเฉพาะแบบถ้าเป็นสาย B2B Enterprise เนี่ยตรงๆเลยก็คือเขาดูโปรเจกต์ครับว่าคุณปิดการขายอะไรมาบ้าง solution เป็นยังไงอย่างที่สองคือพยายามเนี่ยย้ายให้ได้อยู่วงการตัวเองเป็นหลักนะครับง่ายที่สุดคือคุยกับต้นสังกัดเก่าเนี่ยแหละในการแบบของเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือสวัสดิการหรือว่าค่าคอมมิชชั่นหรือว่าเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับคุยกับตัวเองไม่ได้เนี่ยให้หาโอกาสใหม่กับบริษัทที่อยู่ในแวดวงเดียวกันจะเป็นบริษัทที่มีขนาดเท่ากันพอๆกันหรือ จะเป็นบริษัทใหญ่กว่าก็จะยิ่งดีมาก เพราะว่ามีเรื่องของตัว budget ที่จะจ่ายให้เราได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือกลยุทธ์การขายนะครับที่เราเนี่ยมีโกยมาจากผลงานที่ผ่านมาจาก connection จากประสบการณ์เรา เราจะทำให้แผนงานที่ถ้าเขาจ้างเราไปแล้วเนี่ยหรือว่านายเราเนี่ยจะปรับเงินเดือนจะขึ้นเรื่องของตำแหน่งให้เราเนี่ยมันเป็นจริงได้นะครับ ก็ต้องใช้แผนการการขาย present กันไปนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับทุกท่านเนี่ยจะไปดูคลิปเรื่องของการสัมภาษณ์งานตำแหน่งเซลล์แบบระดับมืออาชีพด้วยนะครับ ซึ่งตรงๆเลยแก่นแท้ของการสัมภาษณ์เซลล์มันคือกลยุทธ์ในหัว แล้วก็การเล่านะครับ pipeline ประสบการณ์ที่ผ่านมามากกว่า ถ้าเรายิ่งมีของเยอะ แล้วเรามีแต้มต่อเรื่องของภาษาอย่างเงี้ยการเข้าบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆ มันก็จะยิ่งมีโอกาสที่ดีนะครับ หรือว่าถ้าใครไปเรียนเรื่องปริญญาโทมีวุฒิเสริมเนี่ยก็จะดีมาก หรือว่าไปอบรมหลักสูตรต่างๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่กำลังอยากจะก้าวหน้าในงานขาย โดยที่จะอยู่กับต้นสังกัดเดิม หรือว่าจะไปสมัครงานบริษัทใหม่นะครับ ขอให้โชคดีครับ แล้วก็ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ล้านอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ